ครับมาดูครับ มาดูนี่คือต้นอะไรกันครับ ในเขตพื้นที่เขตภาคอีสานนะครับ จะเยอะมากนะครับ อยู่ตามลำห้วยนะ ส่วนมากต้นอันนี้จะอยู่ตามลำห้วยนะครับ ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นไคร้นะครับ ในคนภาคอีสานส่วนมากเขาจะเรียกไคร้น้ำนะครับ ส่วนมากเขาจะเรียกต้นไคร้น้ำนี่นะครับ ส่วนมากจะอยู่ตามลำห้วยหนองคลองบึงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหน้าใบของเขาจะลักษณะนี้ครับ ใบของเขาจะมีความแหลมเรียวยาวนะครับ สวยงามมากนะครับ ส่วนหลังใบจะมีสีขาวมากนะครับ เวลาโดนไฟแสงไฟตอนกลางคืน จะสะท้อนแสงนะครับ ย้ำว่าจะสะท้อนแสงนะครับ นี่คือใบของเขานะครับ หลังใบจะสีขาวอย่างนี้ มาดูส่วนของก้านอ่อนกันนะครับ ก้านอ่อนของเขาจะมีสี แดงอมชมพูนะครับ และจะมียอดแทงขึ้นอย่างนี้นะครับ ยอดเขาจะแทงขึ้นอย่างนี้ สังเกตให้ดีนะครับ ส่วนก้านแก่นะครับจะสีเขียวเนี่ยสีเขียว แกมสีเทานะครับ ออกสีเทานิดๆนะครับ นี่นะครับ ก้านจะมีสีเขียว และสีเทาแกมกันนะครับ ส่วนมากยอดแก่จะเป็นสีนี้นะครับ มาดูส่วนของลำต้นกันบ้างครับทีนี้ ลำต้นเขาจะมีลักษณะไหน ลำต้นของเขานะครับ จะมีเปลือกที่ขรุขระอย่างนี้นะครับ ออกสีน้ำตาลเข้มนะครับ น้ำตาลเข้มจะมีสีขาวออกนะครับ ต้นนี้มันเป็นต้นไม้ที่ล้มแล้วนะครับ ก็หาต้นที่ยืนต้นไม่เจอนะครับ เจอแต่ต้นที่แบบโดนน้ำซัดแล้วโค่นล้มนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นของเขานะครับ ให้พี่น้องสังเกตดีๆเลยว่าจะมีลักษณะนี้กันหมดนะครับ นี่คือต้นไคร้นะครับ ไคร้น้ำนะครับ นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ลำต้นและเปียกจะเป็นอย่างนี้นะครับ เปลือกของเขา จะ มีเปลือกที่ขรุขระสีน้ำตาลเข้มอย่างนี้นะครับ ส่วนมากแมงกวางนะครับ แมงกวางจะชอบอยู่นะครับ ใครที่ เป็นนักล่าแมงกวางสามารถมาหาอยู่กับต้นไคร้น้ำได้เลยนะครับ ครับมาดูสรรพคุณของเขากันบ้างครับ มันมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ส่วนสรรพคุณของเขานะครับ ในกรณีรากนะครับ รากเอานำมาต้มกับน้ำดื่มนะครับ รักษาโรคไข้มาลาเรียนะครับ ใครที่เป็น โรคไข้มาลาเรีย อันนี้รากของเขานำมาต้มแก้โรคไข้มาลาเรียได้นะครับ ส่วนน้ำต้มจากลำต้นนะครับ ลำต้นของเขานะครับ นำมาต้มน้ำนะครับ สามารถขับเหงื่อได้นะครับ ใครที่เหงื่อออกไม่ดีนะครับ อันนี้น้ำจากลำต้นสามารถขับเหงื่อได้นะครับ อันนี้ในกรณีลำต้นของเขานะครับ ส่วนในกรณีรากของเขาอีกนะครับ ใช้ต้มเป็นยาระบายนะครับ ถ้ากินมากนะครับ สามารถนำทำให้เราอาเจียนได้นะครับ เพราะรากของเขาจะมีรสขมมากนะครับ อันนี้ในกรณีรากเช่นกันนะครับ และน้ำต้มจากรากของเขานะครับ ช่วยในเรื่องขับปัสสาวะนะครับ และใครที่เป็นนิ่วในปัสสาวะนะครับ อันนี้สามารถต้มรากของเขากินเป็นประจำได้นะครับ ทุกวันนะครับ จะช่วยขับนิ่วในกระเพาะปัสสาวะเราได้ดีด้วยนะครับ อันนี้ในส่วนกรณีรากนะครับ อันนี้ส่วนกรณีสุดท้ายนะครับ รากนะครับ สามารถรักษาโรคน้ำเหลืองเสียได้เลยนะครับ ใครที่เป็นน้ำเหลืองไม่ดีนะครับ อันนี้นำรากของเขาไปต้มดื่มแก้โรคน้ำเหลืองเสียได้ด้วยนะครับ ประโยชน์ของรากของเขานะครับ ส่วนผลและใบนะครับ ผลและใบสามารถรักษาโรคผิวหนังได้นะครับ ใครที่เป็นโรคผิวหนังนะครับ นำใบของเขาและผลของเขามาตำรวมกันให้ละเอียดแล้วไปพอกตรงที่เป็นโรคผิวหนังได้นะครับ อันนี้ช่วยรักษาโรคผิวหนังได้ด้วยนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับช่องสาระเรื่องพืชนะครับ ผมจะนำแต่สาระดีๆ พืชดีๆ จากภาคอีสานมาให้พี่น้องชมด้วยนะครับ ถ้าพี่น้อง คิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ